ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับท่านผู้ชม เป็นเลื่อยยนต์นะครับผมราคาถูกนะครับผม ผมเพิ่งได้มาวันนี้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับผมภายในกล่องก็จะมี เลื่อยยนต์นะครับท่านผู้ชม เราจะมาดูกันว่ามีอะไรแถมมาบ้างนะครับท่านผู้ชม ชิ้นที่หนึ่งก็คือเลื่อยยนต์นะครับผมเครื่องยนต์นะครับผมเนี่ย มาต่อไปเราก็มาดูอีกนะครับผม อันนี้ก็เป็นเอกสารนะครับท่านผู้ชม ที่ติดมาด้วยนะครับผม ก็จะมีฝาครอบ บาเลื่อยนะครับผมฝาครอบโซ่นะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นโซ่นะครับผมที่เขาแถมมานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบาร์นะครับผมบาร์ขนาดเล็กนะครับท่านผู้ชม แถมมานะครับผม นี่ก็เป็นถังนะครับผม ไว้ตวงน้ำมันนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เอกสารนะครับผม เป็นภาษาอังกฤษนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะเป็น เครื่องมือกุญแจนะครับท่านผู้ชมพวกชุดประแจนะครับผม นี่นะครับผม ก็ดูกันชัดๆเลยนะครับท่านผู้ชม อ่าผมจะเอาออกมาจากลังนะครับ สองชิ้นแล้วนะครับผมสามชิ้น สี่ชิ้นนะครับผม แล้วก็ห้าชิ้นนะครับผม หกชิ้นนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับผม เป็นอุปกรณ์ที่แถมมากับ เลื่อยยนต์นะครับท่านผู้ชม น้ำหนักก็ค่อนข้าง เบาอยู่นะครับท่านผู้ชม จับพอดีมือนะครับผมไม่หนักเกินไปนะครับผม ก็ยังไม่ได้ลอง สตาร์ทลองใช้ดูนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าก็ราคาก็น่า ซื้ออยู่นะครับผม ไม่แพงนะครับผม ผมซื้อจากแอปส้มนะครับท่านผู้ชม เก้าร้อยกว่าบาทนะครับผม เก้าร้อยห้าสิบสี่ บาทครับท่านผู้ชม เราจะมาดูบาร์กันนะครับผม นี่ผมเอาออกจากถุงให้ดูเลยนะครับผม สวยอยู่ครับท่านผู้ชม นี่ครับผมถังวัดน้ำมัน ก็มีโซ่ ก็ยังไม่ได้ลองใช้ดูนะท่านผู้ชมว่ามันจะคมหรือเปล่านะครับผม ก็มารีวิวนะครับผมให้ดูนะครับผม ก็หมดแล้วนะครับผมของในลังนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชม ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเลื่อยให้ดูครับผม